เดินทางมาถึงคู่ที่สามของรายการถือว่าเป็นคู่เอกนำรายการก็ว่าได้นะครับ เมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์เท่ากันครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่อายุสามสิบสามต่ออายุยี่สิบเก้านะครับห้าสิบเจ็ดไฟต์ชนะสี่สิบแพ้สิบเจ็ดส่วนฮาวาดนั้นห้าสิบเอ็ดไฟต์นะครับชนะสามสิบสี่แพ้สิบหกเสมอหนึ่งครับ แม่อูกันดาขาลุยครับ Supertik นี่ เป็นนักชกจากอีสานนะครับ มาพักและฟิตซ้อมที่ค่ายมวยซุปเปอร์เกิร์ลจรูญศักดิ์ มวยไทย ตรงนั้นนี่ต้องบอกว่าอยู่แถว
ส่วนถลางนะพี่
ถลางนะ
อ่าใช่ครับ
อยู่ถลาง แล้วก็มีขนมจีนตรงนั้นอร่อยมากติดติดกับค่ายมวย
<laughs>
นะครับ
อย่างนั้น
ส่วนฮาวาดนี่เป็นนักชกจากยูกันดา
อืม
เป็นมวยต้องบอกว่าครบเครื่องนะครับ ไม่ใช่มวยมั่วนะใครหลายคนก็บอกแกมั่วจริงๆแล้วไม่มั่วนะ
<laughs>
โอ้แกออกอาวุธได้หลากหลาย
อืมความหลากหลายของแกครับ
อือหือแล้วที่สำคัญ เป็นมวยที่ใจนั้นเกินร้อยนะครับ แล้วลูก signature ของแกคือ ยกเท้าขึ้นสูงแล้วก็ปาดลงมา
อ่า อันนั้นนะเขาเรียกว่าตบติดเน็ตลูกนี้
ตบติด <laughs> ตบหน้าเน็ตตบหน้าเน็ต
<laughs> อืม
นะครับถ้าเป็นตะกร้อนี่ต้องบอกว่าคล้ายๆกับการเหยียบลูกตะกร้อนะ อือหือ
อ่า
อ่า
อ่าหรือว่าเขาบอกว่าแอคคิกกับอืมเป็นลูกขวาน ขวาขวานแล้วควาดลงมา
<laughs>
อ่า
เออ
ส่วนนี้ครับประเภทจังหวะฝีมือ ไอ คิวนะคนนี้นี่
คือ คือจริงๆลูกอย่างนี้นี่
อืม
นักมวยไทยก็เคยใช้นะ
ใช่ได้ได้
นักมวยไทยก็เคยใช้
ก็คือ
คือบาทาลูกพักนั่นแหละ
ใช่ครับใช่ครับ มันมาจากบาทารูปพักแล้วก็คือมันแปลกันไป
ใช่ครับ อืมคือคือวิธีการเนี่ย
อืม ใช่
มีหลายรูปแบบ
ครับผม
นะครับ
ใช่ใช่
เหมือนลูกมอญยันหลักเนี่ยวิธีการการยันหลักเนี่ย
อืม
จะมีหลายวิธีการ แต่สุดท้ายแล้วก็คือลูกถีบนะ
อืม
นี่ครับเทรนเนอร์แซม
อ่าเราเรียกว่ามอนยันหลักใช่ไหมพี่อ้นแต่ตอนนี้นี่เธอยันหลักนะยันหลักเขมรไว้ก่อนอย่ามานะ
ใช่ใช่
<laughs> อย่ามา
<laughs>
<laughs> ออกนอกเรื่องไปหน่อย
แล้วพอแล้วพอมาเป็น อ่าชาวต่างชาติเขาก็บอกว่า อ่า back kick
อ่าใช่ใช่คือตามกันง่ายๆเนาะบางที
อ่าแต่จริงๆก็ลูกมอญยันหลักนั่นแหละ
อืมใช่ครับ
ถ้าผมบรรยายไทยนะเป็นมวยไทยผมก็จะพยายามจะใช้
ใช่
คำศัพท์ภาษาไทย
อ่ะโอเคครับ อ่า
ซ้ายกับขวาครับ
ก็แล้วแต่เรียกกันไปอ่าก็ถือมันก็ออกมาครบ
อืม แต่ก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
บทสรุปก็เหมือนกัน
อืม
ฮาวาดนั้นพยายามจะเปิดเกมเข้าใส่แล้วครับทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง นักชกจากอุดาคนนี้นี่ต้องบอกว่าคิวจองเต็มเลยครับ
อ่า
อ่า
วาดคาซัมบ้าครับฉายาอุกาดาขาลุย
อืม
นี่ครับหลากหลายนะ
อืมฮึ
แต่ว่าอยู่ที่ว่า ซุปเปอร์ติ๊กครับ จับทางได้ไหมเพราะซุปเปอร์ติ๊กนี่จังหวะฝีมือ
อ่า
ไอ คิว ครบเครื่องครับ
โอ้โห
โอ้โห
<laughs> ลีลาแกลีลาแกครับ
อ่า
โอ้แล้วนี่ครับ back kick อือหือ
โอ้โห ขึ้นก้านคอเลยเหมือนกันครับซุปเปอร์ติ๊กแม่
อือหือ
อ่าแล้วครับ อืม อือหือ คือแกคิดยังไงและแกออกเลย
เออออกเลยครับ
คือเป็นนักมวยที่กล้าโชว์กล้าออกอาวุธนะครับอืม
อืม ซุปเปอร์ติ๊กนี่เป็นเพื่อนรักของลายพยัคฆ์แหละครับ
อ่า
อือหือ คือลายพยัคฆ์ต่อยกับยาซีน
อืม
เสมอกัน แต่พอซุปเปอร์ติ๊กต่อยกับยาซีนนี่ ขาลอย
อืม
ซุปเปอร์ติ๊กชนะขาลอย อ่า แล้วลายพยัคฆ์นี่โปรแกรมจะเจอกับฮาวาดเนี่ยครับแต่เจ็บซะก่อน
อ่า
ก็เลยได้ซุปเปอร์ติ๊กมาแทน
อืมอ่า
แต่แทนแบบรู้ตัวนะครับ
โอ้โหซุปเปอร์ติ๊กนี่เก๋าครับแต่ว่านี่ครับเจอฮาวาดนี่ครับอื
โอ้โห อือหือ
โอ้โหแต่เคาะล่างโอ้โหเจอศอกครับแม่
อ๋ออุ้ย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 
อื ม
เอาละครับไม่ใช่ของง่ายครับ
อืม แม่อย่าเผลอนะครับอย่าเผลอนะครับเพราะว่าซุปเปอร์ติ๊กนี่แกครบเครื่อง
อ่า แล้ว
อืม
ดูจังหวะนะครับฮาวาดต่อยนี่ซุปเปอร์ติ๊กแกมีลูกเตะก้านคอนะครับ
อืม
อือหือ
เพราะนั้นอย่า แม่จะไม่รู้ว่าอย่าประมาทหรือว่ายังไงแต่ว่าซุปเปอร์ฮาวาดนี่แกไปของแกอย่างนี้อยู่แล้วครับ
โอ้แกแกต่อยอย่างนี้อยู่แล้วครับทรงนี้อยู่แล้วครับประเภทบู๊เล่นนี่ครับ
อืม
แหม โอ้โห เจอเหลี่ยมแล้วครับนี่ครับเจอความเก่าของซุปเปอร์ติ๊ก
อ่า แกคิดอะไรแกก็ออกอย่างนั้นแหละครับ
อืม อ่าซุปเปอร์ติ๊กถีบขวาไว้ฮาวาดเบียดเข้ามา
พยายาม
พยายามจะชวนทะเลาะเลยครับฮาวาดอู้หือ
พยายามจะใช้ความสดบทความเก่าเออแกทำอะไรเนี่ยอ๋อแม่แกบอกแม่มาดิ
อ่า
อืม
อือหือ
งงกับแกเหมือนกันครับอืมเอา
โอ้ย นี่ครับก้านคอเลยครับโอ้โห
โอ้โห
เรียบร้อยเลยครับอ่า
เต็มครับ จังหวะต่อยคือไม่ได้ตั้งใจต่อยครับดู
โอ้โห ดูดูแกดูลีลาของแกครับ
แม่ โอ้โห
โอ้โห
ต้องบอกว่าคาใจแน่ครับซุปเปอร์ติ๊กครับ
เออ
โอ้โหครับคือต่อยแบบจ้วงไปก่อนครับ
เออ ฮะ
เดี๋ยวดูภาพช้าๆพี่อ้น
โอ้แล้วดูดูครับภาพดีใจก็คือภาพดีใจนะครับแต่การให้เกียรติคู่ต่อสู้ของฮาวาดนี่มีเต็มร้อยนะครับ
อืมนี่
อ่า โอ้โหสุดยอดครับปิดเกมเร็วครับ ฮาวาด
แม่ลีลาแก ผ่านมาได้ไงเต้นแบบนี้นี่ถ้าไปเต้นงานวัดนี่ผ่านมาได้ไง
มาดูภาพช้าๆกันก่อนนะครับนี่ครับแล้วตวัดขวาเลยครับโอ้โหเต็มแข้งเลยครับ เต็มกระโดงคางครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้ตาลอยเลยครับพอโดนปั๊บนี่ตาลอยเลยครับอือหือ แกพยายามจะลุกขึ้นนะครับแต่ ไม่ไหวจริงๆครับ ฮาวาดคาซิบาครับ
By the way of knockout, are the winner, blue corner. And congratulations again for the new champion from Uganda, Howard Kazimba.